วนะแต่ก็ขอบคุณเนาะการทำงานยายจ๋าอยู่ที่นี่ก็ทำโรงแรมก็20 ปีนะ ร้านอาหารตอนเข้ามาอยู่ร้านอาหาร3 ปีแต่ว่าแจ้งร้านอาหารตอนนั้นครึ่งเวลาเนาะเพราะว่าระบบร้านอาหารก็จะอีกแบบหนึ่งกันแล้วแต่คำสัญญาของแต่ละที่ใช่ไหมครึ่งเวลาพอยายจ๋ามาถึงปั๊บยายจ๋าทำงานเลยเอาจริงๆยายจ๋าทำงานตั้งแต่มาเที่ยว3 เดือน เห็นเงิน <laughs> นะเอาจริงๆยายจ๋าไปทำงานตั้งแต่มาเที่ยว3 เดือนนะหลอยๆนะคะดีใจโอ้โหนับวันจะมาหาเงินนะไม่ได้มา เพื่อที่จะถามว่าพูดผิดต้องใหม่มาหาเงินถามว่าเอาเงินกับผัวไม่เอาด้วยนะในส่วนหนึ่งหาเองด้วยบวกกัน2 ทางนะคะยายจ๋าขอฝรั่งแต่งงานเพื่อมาทำงานเนาะ ในตั้งแต่แรกๆถ้าพี่ๆอยู่กับยายจ๋าเนี่ยจะรู้นะคะเรื่องนี้อยากจะพูดบ่อยนะคะ เพื่อที่จะมาแต่งงานนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ยายจ๋าบอกเลยชีวิตยายจ๋าไม่มีเวลาหงอยเหงานะไม่มีเวลาเศร้าเพราะมีแต่เวลาหาเงิน วิ่งตั้งแต่7 โมงเช้าออกจากบ้าน8 โมงเข้างาน8 โมงเข้างาน10 โมงครึ่งเลิกงานร้านบ้านนะเข้าทำความสะอาดบ้านตอนเช้า10 โมงขึ้นวิ่งเข้าร้านอาหารบ่าย 2กลับมา4 โมงกลับคืนเข้าร้านอาหารนะ3 ปีแรกนะหลังจาก3 ปีแรกยายจ๋าเอาลูกมาพอลูกมาถึงนอนได้2 คืนลูกพูดคำว่าแม่อาทิตย์หนึ่งนี่แหละนะอยู่ในห้องนี้แหละเนาะแม่หนูไม่อยากให้แม่ทำงานกลางคืนคำพูดลูกแค่คำเดียวตื่นเช้ามายายจ๋าบอกเพื่อนเลยเพราะเพื่อนอีกคนนึงทำงานโรงแรม ยายจ๋าไปสมัครงานโรงแรมและก็โรงพยาบาล แล้วก็มาบอกแล้วได้เลยนะ ได้เลยแล้วเขาบอกให้ไปฝึกงานโรงพยาบาลยายจ๋าก็ไปถ้าเข้าโรงพยาบาลได้แต่แรกจะดีกว่าเพราะว่าเขาไม่ต้องปูเตียงงานไม่ได้หนักเท่านะ แต่ยายจ๋าเข้าโรงพยาบาลไม่ได้เพราะเราจะต้องทำความสะอาดห้องผ่าตัดเลือดกองเต็มค่อยสั่นยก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  <laughs> นะเขาเลือกไปแล้วเดินดูน่ะ ทำไม่ได้เพราะเลือด เป็นลมมาแล้ว <laughs> นะก็เลยพอวันถัดมายายจ๋าก็เข้าโรงแรม ภาษาเราก็ยังไม่ได้เพราะทำงานร้านอาหารอยู่กับคนไทยผัวเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาผัวเมียนะเราพูดอะไรเขาก็เข้าใจนะพอไปทำงานแรกๆเขาพูดไม่เพราะเลยใจจ๋านี่สั่นมากนะเขาบอกเขาพูดหน้าตาเหมือนไม่อยากรับเราเพราะเราพูดไม่เป็นแล้วเสียงเราไม่ได้แล้วเขารำคาญนะเอาอย่างง่ายเลยเขารำคาญน่ะเขาพูดเธอเข้าใจไหมเราบอกว่าฉันเข้าใจแต่ฉันตอบไม่ได้นะตอนนั้นน่ะนะตอบคือว่าเงึกงักงักอ่ะเราช้าน่ะเขาก็ดูเหมือนไม่พอใจเราเจ้านายแม่คนแรกนะคนแรกยายจ๋านับถือว่าเป็นแม่เป็นเจ้านายที่ดีเลยแหละทีนี้เขาบอกเลยอ่ะเธอลองงานกับคนนี้เธอดูเขานะพอรอบบ่ายมาเธอต้องไปทำคนเดียว พี่เพื่อนฟิลิปปินส์สอนนะคะ เราตั้งใจทำงานแล้วเราก็มองเขาเนาะแป๊บเดียวเราก็จับไอ้ฟิลิปไอ้เพื่อนเขาก็บอกว่าเธอผ่านอยู่แล้วเพราะเธอตั้งใจที่จะเอางานเตียงเนี่ยดึงแบบเขาโยนเหรียญน่ะเนาะสมัยก่อนนะคะแบบขอบไอ้พับอ่ะแล้วก็หมอนยากที่สุดการทำโรงแรมคือใส่หมอนเพราะว่าหมอนมันจะต้องมาพับแล้วดึงเข้านะทีนี้หมอนยาวๆไอ้เหลี่ยมก็ไม่ตรงเพราะเราสั่น <laughs> เข้ามา ไอ้อะไรมานะที่นอนผ้าห่มสมัยก่อนนะมัน3 กิโลผืนใหญ่ จะทำยังไงจะพับยังไงเราก็ตัวเล็กๆนะ เหวี่ยงผ้าห่มอ่ะ นะต้องขอบคุณเขามากๆยายจ๋าภาษาอังกฤษก็ไม่ได้นะมาแล็บไลท์ขึ้นเครื่องครั้งแรกก็ไม่เป็นเขียนหนังสือ Please help me I'm first time here เขียนใส่กระดาษ สมุดเล่ม5 บาทมาเยอรมันเกือบตกเครื่อง แล็บไลท์ก็ไม่รู้จัก ก็ท่องไว้แหละแล็บไลท์ยกมืออยู่เงี้ยยายจ๋าก็มาได้ภาษากับฟิลิปปินส์ที่ทำงานเพราะเขาพูดอังกฤษผสมถึงแม้ปัจจุบันยายจ๋าก็พูด mix ทั้งอังกฤษเนเธอร์แลนด์นะเวลาอยู่กับเขาเนี่ยเราก็จะชินกันได้ไปกับเขายายจ๋าบอกทุกคนเพราะว่าพวกเพื่อนๆฟิลิปปินส์อย่าลืมประเทศเขาเรียนภาษาอังกฤษเขาจะได้เปรียบนะคะเขาจะเก่งเขียนเก่ง เก่งเขียนเก่งทุกอย่างของเขาเพราะเขาเรียนพื้นฐานภาษาอังกฤษ นะคะถึงแม้ภาษาเขาจะพูดเป็นภาษาของเขาก็ตามแต่ภาพเขียนเขาเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเก่งแล้วเขาก็จะช่วยเราทุกอย่างที่ของลืมยายจ๋าใช้ความจำและเขียนทุกวันเพราะมันจะมีของลืมอะไรนู่นนี่นั่นเราต้องใช้ความจำและทำมันบ่อยๆมันก็เริ่มจำไปแบบนั้นนะคะช่างกล แต่มันอยู่ที่เรา มันเอาสนุกมันมองว่ากูต้องสู้พ่อแม่กูรออยู่นะเงินขนาดนี้อยู่ไหนทำได้ นะ <laughs> วันหนึ่ง80-90 ยูโรบาทตีเป็นไทยเกือบ 3,000 แล้วใช่ไหมเราตีแบบนั้นเรามองเราไม่ได้มองว่านะยังไงอะไรแต่เรามองเปรียบเทียบเงินไทยพอไปทำงานบ้านปั๊บพอคว้ามาปั๊บได้เงินมา30 กว่ายูโรบาท 1,100 3 ชั่วโมงเอาอยู่เมืองไทยวันละ300บ่งานโรงงานนะแล้วสมัยอยู่ในเขาค้อเอ้าเป็นผู้หญิงยอดข้าวโพดก็150ผู้หญิงยายจ๋าไม่ทำงานผู้หญิงนะคะทำงานผู้ชายตั้งแต่เป็นสาวมาเลยแบกข้าวโพดกระสอบป่านมัดนั่นแหละหลังถึงหลังยายจ๋าเนี่ยเดี้ยงเจ็บมาตั้งแต่คลอดลูกคนแรกแต่เมืองไทยเพราะเราทำงานมาแต่เด็กนะคะมันก็ผสมประสานมาด้วยเนาะ พี่เป็นคนขยันค่ะแต่แม้ขยันเพียงใดก็ตามสามีไม่ให้ทำอะไรเลยนะคะบุญวาสนาของพี่เนาะแต่สามียายจ๋าเบรกยายจ๋าไม่ได้นะคะเอาจริงๆ <laughs> เบรกยายจ๋าไม่ได้นะคะปัจจุบันนี้แหละเขาบอกว่าเธอตั้งใจนะรักษาตัวเองนะถ้าเธอไม่ฝืนจนเกินไปนะเธอไม่ได้เจ็บมากขนาดนี้นะนี่แหละยิ่งอยู่นานยิ่งรักเขานะคะสามีไม่ได้รักด้วยเงินรักด้วยความดีเพราะเงินเราผ่านพ้นหามาได้เองแล้วนะคะสำหรับยายจ๋าเนาะพี่ก็เจอสามีตอนทำงานตัดผมกับพี่สาวที่กรุงเทพค่ะ บุเพอารวาสจ้ามาเนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วเห็นหลายๆคนไหมไปเจอกันท่ารถเมล์เฉยๆปิ๊งกันเฉยนะมันอยู่ที่ดวงเหมือนกันเรื่องแบบนี้เนาะ แต่ไม่ว่าจะมาจากไหนละพี่น้องขาชีวิตเรามีผัวนะแต่งงานเลือกมาสู้แล้วเนาะมาแล้วเราก็มาลุยสู้ของชีวิตเราไม่ว่าอาชีพไหนเราไม่ดูถูกกันนะภูมิใจด้วยซ้ำเพราะคุณทำได้นั่นคือหัวใจนะเพื่อนยายจ๋าอยู่ที่นี่มีทุกอาชีพ เราไม่ว่ากันพี่นะเพื่อนยายจ๋าเนี่ยถามเลยยายจ๋ารังเกียจพี่ไหมปัจจุบันนะยังอยู่นะ เรายังบอกว่าเลยโอ้ ยายเอ้ยจะเป็นดาวไปได้กี่ปีละยาย ดูแลสุขภาพด้วยเด้ออีกหน่อยสิไข่ออกบนเนี้ยเราก็คุยกันแบบนี้เขาก็จะหัวเราะเก็บไว้ให้เจ้าของเด้อ ส่งเงินกลับบ้านเดือนละ200,000น่ะใครทำได้เรายังทำไม่ได้เลยเราจงภูมิใจในตัวเขาเถอะนะชีวิตความรับผิดชอบของเขาสูงยิ่งกว่าเราใจดียิ่งกว่าเราอีกยายจ๋าไม่ใช่เป็นคนใจดี นะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดสำคัญเพื่อนแค่เพื่อนอาชีพมันเป็นของเขาปัญหาครอบครัวมันของเขาแค่เราเจอกันได้คุยกันมีความสุขแค่นั้นพอนะคะชอบน้องคะสนุกพูดเพราะ แก้เหงามาคุยกันแก้เหงาเนาะ ทางนี้อยากรวยด้วยช่วยกันนะอยากร่วมด้วยช่วยกัน อยากรวยต้องช่วยกันนะฮะมะโอ้ยไอเรื่องรวยนี่คือสิไปบ่ถึงนะพี่ไกลเอ้ย ขอให้มีดูแลตัวเองก็เอาละนะหมดไปบ่ถึงเนาะไอเรื่องรวยเนี่ยนะเอาแค่แบบว่าถ้าเฮาคนเดียวปล่อยวางคนอื่นแล้วเฮาบ่ลำบากยามเฒ่าก็พอแล้วนะพูดถึงเงินเกษียณยายจ๋าทำงานมาเรารู้ว่าเราได้เท่าไหร่แต่จะต้องไปรับ65บ่รู้เฮาสิไปฮอตบ่ตอนนี้ก็ยังเดี้ยงไปแล้วเฮามาพินิจพิจารณาดีๆ <laughs> เก็บสะสมไซยามแกค่อยสิไปถึง65บ่ก็ยังบ่ฮู้แล้วเห็นเขาบอกว่าจะไปให้70ตายเลย <laughs> สิได้รับบ่ทละทีเนี้ย <laughs> เฮ้ยนะเอาซุมือนี่แล้วกันมีกินมียาก <laughs> แค่นั้นจริงๆนะคะ มากวดขี้วัวด้วยกันเห็นไหมน่ะเมียฝรั่งพรีเมียม นะคะเมียฝรั่งพรีเมียมงานโรงแรมก็ทำเป็นช่วงเนาะเย็นเช้าช่วยสามีเข้าฟาร์มวัววัวเป็นร้อยตัวนะไล่เลี้ยงวัวเป็นร้อยๆไร่นะเนี่ยพรีเมียมเราอะนะคะน้องอ้อยเนาะสุดยอด โอ้ถ้าคิดให้ดีเด้อผู้ใดสิเป็นเมียฝรั่งพรีเมียมก็ได้สิไปวิ่งไล่วัวตามเขาอันร้อยไร่ที่เขาสิสู้ไหวบ่ล่ะนะเบิ่งเด้อ นะมนุษย์เงินเดือนเลี้ยงเมียอยู่กับบ้านได้เฉยเด้อแต่พรีเมียมฟาร์มวัวฟาร์มองุ่นนี่เฮาก็ต้องออกไปซอยเพิ่นเด้นะ แซวแซวแซวนะเอ้ยตอนนี้เพิ่งอยู่ ตอนนี้เพิ่งมานะคะภาษาก็ยังไม่ได้โดนเอาเปรียบอยู่ค่ะเนาะอยู่ที่ไหนเนาะ พี่พัดน้องพัดนะคะอ่านตัวหน้าตัวเดียวเนาะ <laughs> อยู่ที่ไหนนะคะเข้มแข็งอดทนใจเย็นๆเรายังไม่เก่งยอมให้เอาเปรียบไปก่อนแล้วก็อ่านรู้นะเรียนรู้สังเกตสังการการทำงานกับฝรั่งอ่ะเราต้องยอมโง่ก่อนนะยอมเหนื่อย double คูณ2ก่อนเพื่อที่จะเอาตรงนี้เอาจริงๆการเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ต้องคิดมากแต่ถ้าเรา correct แล้วรู้แล้วเนี่ยเราค่อยเป็นค่อยไปค่อยขยับเพราะการทำงานในต่างแดนถ้าสมมติเนาะเราอยู่ตรงนี้เรามีประวัติงานนะผ่านไป1 ปีเรามีประสบการณ์การจะก้าวขยับมันก็จะง่ายแก่เรานะคะนี่คือสิ่งหนึ่งเราต้องแลกทุกคนลูกสาวยายจ๋าเรียนจบอยู่ที่นี่แท้ๆนะยายจ๋าจะสอนลูกแบบนี้เหมือนกันนะคะพอหลังจากนั้นเขาอยู่ใน college ทุกคนเรียนรู้โตไปด้วยกัน เรายิ่งต่างภาษามันเป็นธรรมดานะคะแต่เราก็ต้องเข้มแข็งแต่ก็ไม่ใช่ว่าให้เขาเหยียบจนไม่รู้สึกนะเราก็ต้องรู้จักหลักการที่จะพูดด้วยเราต้องฝึกแข่งกับตัวเองการทำงานร่วมกับฝรั่งยายจ๋าชอบนะเราอยู่ในสังคมคนไทยบอกตรงเลย3 ปีแรกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเสียอะแต่เราก็ไม่ว่ากันเพราะเรายอมรับในสิทธิสัญญาที่นั้นๆนะคะต้องบอกแค่นี้เนาะสิทธิสัญญาแต่ละที่มันก็แตกต่างนะคะการเสียภาษีก็เช่นกันเนาะมันก็จะไปตามสิทธิสัญญาของแต่ละบริษัทนั้นๆนะคะทีนี้พอยายจ๋าเข้ามาในโรงแรม จริงอยู่นะเงินได้น้อยกว่าทำงานร้านอาหารนะเพราะชั่วโมงเขาไม่ถึง ภาษีเขาหักเต็มนะ แต่สิ่งที่เราได้มันจะมีเงิน holiday มันจะมีเงินโบนัสนะมันจะมีให้เรายามเจ็บป่วย และมันมาเจอ2 ครั้งยายจ๋าเนี่ยคลอดลูกท้อง ตอนนั้นยายจ๋าท้อง ปีพ.ศ. 2012 นะคะยายจ๋าหยุดตั้งแต่4 เดือนเรามีเงินเดือนคนเราอ่ะคนเคยทำงานนะถ้าไม่มีเงินเข้าแม้กระทั่งนั่งอยู่ตรงนี้ปัจจุบันถ้ายายจ๋าไม่มีเงินเข้าเลยบอกเลยยายจ๋านั่งไม่ได้ ถึงแม้เราจะไม่ช่วยใครก็ตามเพราะเราเคยมีรายรับพูดตรงๆจากหัวใจเลยแต่วันนี้เพียงแค่เราถอยน้อยลงมาแต่เราก็ยังอุ่นใจว่ามีตรงเนี้ยเข้าของเราทุกเดือนนะคะและสวัสดิการตรงเนี้ยพอเรามาได้รับตอนท้อง ยายจ๋าหยุดตั้ง4 เดือน ไปจนถึงเลี้ยงลูก6 เดือน นะคะเราได้เงินเดือนเหมือนทำงานขาดไป100 กว่าๆในตอนนั้นนะคะนี่คือสิ่งนี้เฮ้ยเข้าท่านะเนี่ยถึงแม้เขาหักสูงและยังสะสมเงินเกษียณให้กับเราอีกอะนะ ยามแก่ไปสมมติเนาะยายจ๋ากับผัวเนี่ยเราอายุไม่แก่เกินกันในความรู้สึกว่า เราเขาเกษียณเราเกษียณตามไปเราก็มีเงินเดือนเราเขาก็มีเงินเดือนเขานะคะในความคิดเราไม่ได้คิดหรอกตัวยายจ๋านี่บอกตรงเลยไม่คิดว่าผัวจะตายก่อนแล้วเราจะได้กินเงินเดือนไม่เพราะว่าสามีแก่กว่ายายจ๋าแค่4 ปีแล้วยายจ๋าเนี่ยโอ๊ยอาร่ำอร่อ <laughs> ไม่ได้เป็นอะไรกระดูกเดี้ยงเฉยๆนะแค่กระดูกเดี้ยงเฉยๆนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งแล้วเราก็อุ่นใจ เพราะอย่าลืมการทำงานเราจะเห็นคอลเลกเขาเรียกระบบงานมะกระดาษงานมันเป็นการเรียนรู้ไปในตัวแล้วการเดินสั่ง กรมแรงงานสวัสดิการทุกสิ่งทุกอย่างแรกๆสามีจะไปกับยายจ๋าพอหลังๆมาเนี่ยเขาจะปล่อยเลยนะเราก็จะฝึกทีแรกจะน้อยใจมากๆยายจ๋าจะน้อยใจว่าอะไรทำไมไปกับฉันไม่ได้อะไรทำไมคนอื่นเนี่ยเขาดูแลเมียดีตอนนั้นเราจะมีความรู้สึกน้อยใจแต่อย่าได้น้อยใจและเสียใจนะเราจะเก่ง เราจะค่อยเป็นค่อยไปทุกคนเขาจะพยายามฟังเรานะในระบบนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายใจกล้าหน้าด้านผ่านได้ทุกทางนะคะมาอยู่เมืองนอกเนี่ยเพราะฝรั่งเขาก็ไม่ได้แย่เราพูดไม่เข้าใจเราพูดช้าๆเวลาเขาพูดกลับมาเราก็บอกเขาว่า ช้าๆนะฉันไม่เข้าใจเขาก็ย้ำให้ ทีนี้มันก็จะเป็นความกล้าของเรานะคะ มันเป็นการฝึกและสิ่งที่เราเจอคำถามเราก็ได้มาถามสามีและทีนี้เรามาฟังคำตอบผัวว่าเขาจะแฟร์หรือพูดความจริงกับเราไหมนะนี่คือการเรียนรู้ในระบบแล้วก็เกี่ยวตัวบทกฎหมายในส่วนพื้นฐานที่เราอยู่ในประเทศยายจ๋าว่าดีนะว่าดีหลังจากที่ผ่านการน้อยใจผัวไปแล้วนะ นี่คือพูดเรื่องตัวเองเลยแรกๆนี่เฮ้อผัวคนอื่นนี่นะไปรับไปส่งนะผัวคนอื่นนะจัดการให้หมดนะไอ้เฮานี่เฮ้อลำบากคักก็อยากได้ผัวรวยได้วิ่งซกซกซกเฮ็ดงานมันก็เป็นการที่มองคนอื่นเนี่ย มองคนอื่นแล้วเขาสบายเขาไม่ต้องทำงานพี่ๆที่อยู่ที่เนี่ยอย่าลืมยายจ๋ามานี่พี่น้องอยู่ในหมู่บ้านนี้5 คน